เรากราบเรียนพี่ๆนะครับวิทยากรทุกท่านนะครับ แล้วก็ พวกเราทุกคนนะครับนักศึกษานะครับคณาจารย์นะครับ ก็ เขาพูดทำอะไรนะครับเอาโจทย์ครับ <laughs> ก็เป็นความรู้สึกก่อนก็แล้วกันนะครับ ความรู้สึกแรกก็คือประทับใจ ประทับใจทุกๆคนนะประทับใจนักศึกษานะครับที่ สละเวลาอ่านหนังสือสอบมาร่วมทำกิจกรรมนะครับเพราะที่หน้าสองอาทิตย์ก็จะสอบแล้วนะครับใช่ไหมครับเนาะแล้วก็ ให้ความร่วมมือดีมากๆนะครับทุกอย่างก็คือพี่ๆจัดน่าสนใจทั้งก็ประทับใจในกิจกรรมที่มีทุกกิจกรรมนะครับได้รับความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับสเต็มเนาะใช่ไหมครับซึ่งมันเกี่ยวกับสายงานของเราการเรียนของเราแล้วก็หวังว่าจะได้นำสิ่งเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ ในอนาคตนะครับแล้วก็ ประทับใจ นะครับคณาจารย์ทุกท่านนะครับมีอาจารย์กระติ๊บบินมาจากต่างประเทศตีหนึ่งเพื่อมาขึ้นรถตอนหกโมงเช้ากับพวกเรานะครับกี่โมงเช้านะครับแปดโมงนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมนะครับเจ็ตแลกกันไปแต่ก็สนุกสนานประทับใจพี่พี่พี่เลี้ยงนะครับพี่ปโทปเอกนะครับอีกสี่ท่านตรงนี้นะครับที่มาร่วมนะครับในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็ความรู้สึกถัดไปก็คือรู้สึกอิ่มนะครับอิ่มมากนะครับอิ่มอกอิ่มใจนะครับแล้วก็อิ่มท้องอาหารดีมากเนาะพวกเราทุกคนนะครับเนาะมีใครไม่เห็นด้วยยกมือขึ้น ไม่กล้าอ่าไม่เห็นคือทุกอย่างดีมากนะครับบุฟเฟ่อย่างที่ที่น้องพูดไปนะครับซึ่ง ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ กิจกรรมวันนี้นะครับค่ายนี้ก็ นะครับ ไม่อยากให้พูดแล้วใช่ไหมครับหมดเวลาแล้ว
ไม่ไม่ให้จับค่ะ
ผมให้จับไมค์นะครับโอเคนะครับเรียกว่าหมดเวลาแล้วนะครับก็ กิจกรรมนี้ที่จริงก็คือเป็นกิจกรรมที่มีขึ้นทุกปีนะครับเป็นทัศนศึกษานะครับประจำปีการศึกษาปีนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับปีหน้าก็มีอีกนะครับถ้ามีโอกาสก็อยากให้คนได้ ลงชื่อมาร่วมนะครับเนาะถ้ามีเวลานะครับ นอกจากทักษะนะครับ เกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์ความรู้ที่มีนั่นแล้วนะครับก็ลืมไม่ได้ก็คือกิจกรรม อะไรนะครับ ทักษะภาษาอังกฤษใช่ไหมครับทุกคนได้รับรางวัลไปกันเมื่อกี้เนาะเห็นว่าคนที่ได้รางวัลก็คือน่าจะมี แต้มต่อมีอะไรครับมีความรู้มีทักษะมีคำศัพท์มีอะไรแบบนี้อาจจะเยอะกว่าก็เลยได้รับผลประโยชน์เหล่านี้ไปใช่ไหมครับ มันเป็นทักษะเนาะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าทุกคนนะครับก็สามารถที่จะได้รับรางวัลเหล่านี้ได้ถ้าตัวเองพัฒนานะครับไม่ต้องเสียใจเนาะอย่างน้อยก็คือได้ได้รู้ว่าภาษาอังกฤษมันสำคัญยังไงเราจะพัฒนาต่อไปอย่างไรเพื่อให้อนาคตของเรานะครับ ได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับพูดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับก็ ท้ายท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกท่านเลยนะครับวิทยากรนะครับคณาจารย์นะครับพี่เลี้ยงเนาะที่สำคัญก็คือนักศึกษาทุกคนนะครับขอบคุณครับ